ทุกท่าน ผมจะพามาอัปเดตความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของทนายอนันต์ชัย ชัยเดช หลังจากที่มีการ พูดถึงรางวัลนะครับผมแซะรางวัลโน่นนี่นั่นนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ ทนายอนันต์ชัยจะดำเนินการอย่างไรนะครับผมก็ได้มีการสอบถาม ไปแล้วเบื้องต้นนะครับส่วนตัวแล้วก็เดี๋ยวมาตามดูในเพจด้วยนะครับผมว่ามีการพูดอะไรบ้างเดี๋ยวผมอัปเดตให้ท่านได้ฟัง นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องบอกว่า สื่อหลายช่องก็นำไปตีแผ่ นะครับ ตอนนี้หลายคนก็รู้เลยแหละเนาะว่า เป็นใครยังไงนะครับผมทางทนายธรรมราชเองก็ออก มาชี้แจงแล้วนะออกมาชี้แจงกับทาง สื่อปากแซบนะครับผมเป็นสื่อออนไลน์เหมือนผมนี่แหละเป็นช่อง YouTube พูดง่ายๆนะครับผม แล้วก็ ทางทนายชัยก็ออกมาพูด อยู่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดทางของ ทนายธรรมราช จะลืมชื่อซะแล้ว นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูของทนายอนันต์ชัยก่อนละกัน เดี๋ยวนะ นี่ของทนายอนันต์ชัยโพสต์ เมื่อคืนนะครับ ก็โพสต์คลิปนะครับผมโพสต์คลิปที่ทางเชื่อมจิตได้มีการพูด แซะรางวัล นะครับผมก็ทางพ่อทางแม่เขานั่นแหละนะครับผมทั้งทีมแอดมินของเขาแหละในช่องของเขาแหละนะครับผมก็มีการพูดแซะ นะครับมันเป็นไลฟ์สดนะของเขาเองนะต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นไลฟ์สดของเขาเองในช่วงต้นไลฟ์ผมจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าข้อมูลนี้ผมเป็นคนเก็บอุ๊ย <laughs> นะครับข้อมูลนี้จะนี่เป็นคนเก็บนั่นแหละถูกแล้วนะครับผมเป็นคนเก็บ นะครับ คืออย่างนี้ทุกท่าน ผลงานแบบ ผลงานลับแล้วกันใช้คำนี้ผลงานลับผมจะเข้าใจมากเพราะว่าผม คือทำไมผมถึงเข้าใจทุกอย่าง ผมเป็นคนติดตามเชื่อมจิต ทุกระเบียบนิ้ว แต่บางสิ่งบางอย่างผมไม่พูด นะครับแต่ผมรู้ว่ามันคืออะไร ทุกท่าน อ่ะพี่เปียกก็โพสต์ว่า ช่วยฟังหน่อยครับ มีการพูดว่า ใช้ทรัพย์สมบัติ ได้มาซึ่งรางวัลใช่ไหมอะไรให้ทุกคนช่วยกันฟังคลิปนี้นะครับผมที่โดนตัดออกมาเนี่ยนะครับมันตัดออกมาจากไลฟ์สดไม่ได้ตัดต่ออะไรนะคือตัดออกมาช่วงที่เขาพูดอะนะครับที่เขาพูดประโยคเนี้ย นะครับ ก็อยู่ช่วงต้นไลฟ์สดนะครับก็ไม่มีการเอ่ยชื่อนะไม่มีการเอ่ยชื่อ รางวัลไม่มีการเอ่ยชื่อบุคคลนะครับผมก็พูดแซะไป นะครับผมกล่าวหาแหละว่าเป็นการ เอา ทรัพย์สมบัติเอาเงินเอาอะไรทำนองเนี้ย ไปซื้อรางวัลมาหรือเปล่า นะครับเขาไม่ได้ใช้คำว่าซื้อแต่ว่า เอาทรัพย์สมบัติไปใช้นะครับผมเพื่อที่จะให้ได้รางวัลมาเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนเงินกับว่าเขาอาจจะเลี่ยงคำพูดหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ อ่ะทีเนี้ยเขาก็อาจจะอ้างแหละว่าฉันไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ไม่ได้ระบุชื่อ ไม่ได้ เอ่ยชื่อรางวัลอะไรก็ว่าไป นะครับผม อันนี้ก็เป็นไลฟ์สดวันที่14นะครับวันที่14เลยตรงกับวันที่รับรางวัลเลยใช่ไหมวันที่14ไปรับรางวัลพี่เปียก ช่วงบ่าย อันนี้เขาไลฟ์สดช่วง 2 ทุ่ม นะครับผม เป็นไงเป๊ะไหมจอนนี่จำเป๊ะทุกอย่างไหม คือผมไม่ต้องดูนะครับ ผมไม่ต้องดูข้อมูลอะไรนะแต่ผมเป็นคนแบบจำดีอ่ะ เนี่ยผมดูแค่เนี้ย ดูแค่โพสต์ของพี่เปียกเฉยๆที่ผมก้มหน้าเนี่ยผมไม่ได้เขียนโน้ตอะไรนะแต่ข้อมูลมันอยู่ในหัวผมแล้วผมดูมาหมดแล้วไงผมดูมาหมดแล้วผมเลยจำได้ นะครับ แล้วทำไมผมถึงรู้ละเอียดเพราะว่าผมเป็นคนศึกษาข้อมูลนี้ไงแล้วก็เป็นคนส่งให้กับ <laughs> คงไม่ต้องบอกนะ แล้วทีเนี้ย โพสต์ถัดมานะครับผมพี่เปียกแกก็โพสต์ต่อนะว่า วันที่14นี่ นะครับ ก็ ไปรับ รางวัล นะครับผม โดยที่ทุกคนก็รู้เลยว่าเป็นรางวัลของ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า อาทิตยาธรกิติคุณ นะครับผม ทรงโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยนี่แหละนะครับเป็นคนมอบรางวัล นะครับ วุบมานะครับผมช่วงเวลา 13:00 น. แล้วก็มีคุณแพรรี่มีมหาหมีมีโอ้หลายๆคนนั่นแหละหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสนะครับก็บรรยายมา ปรากฏว่าในวันเดียวกันวันที่14เหมือนกันเวลา 2 ทุ่ม นะครับ ก็ทาง แม่ เชื่อมจิตนี่แหละนะครับผม กับทีมงานของเขานะครับก็มีการพูดแซะรางวัลนะครับ ปุ๊บมา นะครับ แล้วก็ มาวันที่16นะครับผมวันที่16นี่คือเป็นในส่วนของ ทนายธรรมราช คือผมจะย้อนมาตรงนี้ก่อน ย้อนกลับไปว่าต้นคลิปนี่นะครับผมต้นคลิปนะครับเขาพูดไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรแต่นะครับผม มันมีช่วงท้าย ไลฟ์สดนะครับผม นะครับมีช่วงท้ายไลฟ์สดนะครับปรากฏว่าเขามีการเอ่ยชื่อ พี่หนุ่มเอ่ยชื่อรายการโหนกระแส ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็พูดเรื่อง รางวัลก็ประมาณว่าเหมือนกับว่ายินดีด้วยนะ แต่ว่าอะไรถ้าทำอะไรไม่ดีระมัดระวังอะไรกระชากหน้ากากอะไรผมไม่รู้อะแต่คือมันคือเขาพูดดีอะไอตอนที่เอ่ยชื่อรายการโหนกระแสอะไรชื่อพี่หนุ่มอะไรเนี่ยเขาพูดดีนะพูดดีแต่ในการพูดดีนั้นมันก็แบบ แปลกๆอยู่นะครับผมในการใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ย นะ คำพูดดีบางครั้งนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงเชื่อมจิตนะบางครั้งบางคนเขาก็พูดดีแฝงด้วยยาพิษอะไรก็ว่าไปเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปยอะไรก็ว่าไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นแล้วการพูดของเชื่อมจิตนี่คือมันจะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมแค่วิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังเฉยๆว่าให้ท่านไปฟังดูแล้วกัน นะครับ อยู่ในเพจของ ทนายชัยนี่แหละนะครับผม ก็ลงไปตั้งแต่8 ชั่วโมงที่แล้วพี่เปียกแกลงตอนตี 4รู้สึกว่าพี่เปียกจะนอนไม่หลับนะครับผม โพสต์ตอนตี 4โอ้โหใครจะลุกขึ้นมาดูทันนะครับผมเอาจริงผมยังบอกพี่เปียกเลยโอ้ยพี่เปียก มัน คนดูไม่ทันก็คือคนตื่นไม่ทันที่จะมาดูในตอนนั้น คือ ผล คือมันมีผลนะในการโพสต์เนี่ยผมบอกพี่เปียกอยู่ว่าเวลาโพสต์เนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบคนดูแรกๆเยอะ คนก็จะเห็นมากขึ้น แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่แบบคนไม่ค่อยดูโพสต์ลงไปคนก็เห็นน้อย อันนี้จริงนะทุกท่านผมจะบอกให้เพราะว่า AI มันจับไงนะครับผม นะ แต่ก็ไม่เป็นไรแหละเพราะว่าก็โพสต์ไปหลายวันนั่นแหละก็คงเดี๋ยวก็เห็นเองอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละโดยสรุปแล้วคือพี่เปียกก็ยืนยันนะครับผมว่า มันก็เข้าข่าย นะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมหรือไม่ เข้าข่าย กระทำความผิดหรือไม่ เหมาะสมหรือไม่ นะครับ แล้วก็จะดำเนินการ เรื่องนี้เช่นไร นะครับ ก็โพสต์มานะครับโพสต์แบบให้นอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ โพสต์ให้เขานอนไม่หลับแต่ว่าตัวเองนอนไม่หลับ หยอกหยอกนะครับหยอกหยอกทนายอนันต์ชัยนะครับผม ก็โดยสรุปแล้วก็คือก็เหมือนเดิมแหละก็บอกว่าวันที่23กรกฎาคมเนี่ยก็จะไปที่บก.ปท.นะครับ10 นาฬิกาผู้เสียดายผมไม่ได้อยู่กรุงเทพไงก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส <laughs> ผมขออยู่เบื้องหลังก็แล้วกัน นะครับ นะครับขอเป็นผู้ปิดทองหลังพระแล้วกัน ในส่วนของ ทนายอนันต์ชัยก็ยืนยันประมาณนี้ ทีเนี้ยไปฟังของทาง ทนายธรรมราชนะครับผมทนายธรรมราชเนี่ยก็ไทม์ไลน์เลยนะก็คือโพสต์แรกเลยเนี่ยวันที่16นะครับผมโพสต์โดยใช้รูปตัวเอง แล้วก็ข้อความในลักษณะแบบว่าเนี่ยการรับรางวัลโน่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะครับผม ซึ่งได้มาด้วยเหมือนกับว่าเอามีเงินก็ชี้ได้อะไรอย่างเงี้ย สั่งรางวัลแบบไหนได้หมดอะไรประมาณเนี้ย เขาก็โพสต์นี้ไปนะครับประมาณเที่ยงเป็นไงเจ้านี่จำแม่นไหมประมาณเที่ยง นะครับโพสต์เนี้ยก็ผมก็เลยเอามาทำคลิปเป็นคนแรกเลย นะครับ น่าจะเป็นคนแรกนะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาโพสต์ลงไปประมาณ2 ชั่วโมงผมก็ แคปโพสต์แล้วก็ทำคลิปเลยแล้วก็ วิจารณ์เขาเลยแล้วก็ให้คำแนะนำเขาว่าลบโพสต์ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมผมก็บอกเขาไปนะครับแม้กระทั่งผมไปคอมเมนต์ด้วยซ้ำไป ทีเนี้ย ผ่านมาสัก 1-2 วันนี่แหละปรากฏว่าเขาลบโพสต์เว้ย หลังจากที่พี่เปียกนี่แหละมาโพสต์ว่ามีคนแซะ รางวัลอะไรอย่างเงี้ย แกก็ลบโพสต์ไปปรากฏว่าแกโพสต์ใหม่นะทีนี้แกโพสต์ใหม่ทนายธรรมราชแกโพสต์ใหม่แกก็ไปเอา คลิปใน TikTok มาเป็นผู้หญิงพูดนะครับผม แล้วก็เอามาลงแล้วก็เอาข้อความเดิมก็ข้อความเดิมแหละมาวางแล้วก็โพสต์ใหม่ลงไป นะครับเหมือนกับว่าเนี่ยฉันไม่ได้คิดเองนะมันมีคนพูดอะไรอย่างเงี้ยเอาก็จะเอามาอ้างว่าไม่ได้พูดถึง ทางพี่เปียกทนายอนันต์ชัยหรือโหนกระแสก็อาจจะประมาณนี้หรือเปล่า นะครับนี่ไทม์ไลน์นะ แบบผมแบบให้ละเอียดเลย นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมแกก็แชร์รูปของ พระเจ้าวรวงศ์เธอนี่แหละนะครับผม แชร์รูปมา แต่ไม่ได้เขียนโพสต์แต่ไปเขียนใต้คอมเมนต์ว่าอนุโมทนาสาธุบุญครับอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วยังไงคือผมก็จับจุดได้ว่าเมื่อก่อนไม่เคยเห็นทาง ทนายธรรมราชเนี่ยแชร์โพสต์ลักษณะนี้เลยนะครับผมน้อยมากไม่ค่อยเห็นเลยตั้งแต่ผมติดตามข่าวนี้ผมไม่เห็นพูดง่ายๆเอาแบบนี้แล้วกันแต่ก่อนหน้านี้ปี2ปีที่แล้วแกแชร์มากี่ครั้งผมไม่รู้หรอกแต่ว่าในช่วงขณะที่ผมติดตามข่าวเชื่อมจิตแล้วก็ติดตามแกมาเนี่ยนะครับหลายเดือนมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็น นั่นแหละครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับผมแกก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อ ก็ถือว่าโชคดีนะที่มีสื่อปากแซบเขาก็ให้โอกาสนะครับได้ไป โทรไปชี้ให้ชี้แจงที่จริงอ่ะผมก็อยากให้เขาชี้แจงผ่านช่องผมนะแต่เขาไม่กล้าหรอกดูทรงแล้ว เขาก็หาผมอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะครับผมก็เลยนะผมก็เลยไม่เคยไปติดต่อไปวุ่นวายอะไรกับเขานะครับผมแม้กระทั่งหน้าศาลผมก็แบบไม่ได้สนใจแต่อย่ามาใกล้ผมก็พอ <laughs> นะครับ นั่นแหละนะครับเขาก็แชร์โพสต์ของ ช่องปากแซบมาว่าขอบคุณนะครับที่ให้ โอกาสได้ชี้แจงอะไรประมาณนี้เขาก็อ้างว่า ไม่ได้พูดถึงอย่าเอาไปโยงนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ไทม์ไลน์นะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าถ้าพี่เปียก แจ้งความ ธรรมราชนะครับธรรมราชก็ต้องไปแก้ตัวกันเอาเองแล้วกันก็ต้องหาอยากหลักฐานหาพยาน <laughs> ไปแก้ต่างให้กับตัวเองนะครับผมนะถ้าแก้ต่างไม่ได้ <laughs> ก็คงจะรู้ชะตากรรมนะแต่ถ้าแก้ต่างได้ก็รอดตัวไป นะครับแต่บอกเลยนะว่าไทม์ไลน์หลักฐานอะไรต่างๆ ที่ทนายอนันต์ชัยได้เก็บไว้นะครับผม มันก็เยอะอยู่ นะครับเพราะว่าคือต้องบอกนี่ว่าพี่เปี๊ยกเนี่ยแกมีผู้ช่วยเยอะ <laughs> นะครับแล้วก็มีมืออาชีพนะครับผมในการ หาข้อมูล <laughs> ในการเจาะข้อมูลนะต้องบอกว่ามีมืออาชีพนะ เป็นใครอ่ะทุกท่านมืออาชีพคนนี้เห็นบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะ เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนร้อยเอ็ด นะครับ นะโอเคทุกท่านก็ประมาณนี้ โปรโมทเสื้ออีกแล้วทุกท่านเสื้อผมเสร็จแล้วนะเสื้อเสร็จแล้ว อุ้ยรูปมันอยู่ในเครื่องนั้นแบตเต็มแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ดูแล้วกันผมแปะให้ดูในคลิปนี่แหละตอนจบนะครับผมขอบคุณมากๆทุกท่านที่รับฟัง นะครับช่วงนี้ทำคลิปยาวมากนะเกิน10นาที20 30นาทีก็มีนะครับผม
เสื้อช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ประจำปีนี้มาแล้วนะครับทุกท่านราคา 480 บาทรวมส่งนะครับผมบางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแพงจังเลยคือมันทำขึ้นมาเฉพาะนะครับผมเนื้อผ้าดีมากทุกท่านซื้อไปแล้วก็จะเข้าใจเองนะครับแล้วต้นทุนมันก็200กว่าบาทนะครับเฉพาะเสื้อนะครับกว่าผมจะ แพ็คของเดินทางไปส่งค่าน้ำมันกำไรเหลือประมาณน่าจะถึง100หรือเปล่า <laughs> นะครับผม80 บาทไม่เกิน100นึงอ่ะตีไปประมาณนี้เลยอ่ะผมให้ประมาณนี้เลยว่าประมาณ80 บาทถึง100 บาทนะครับกำไรแล้วกำไรตรงนี้ก็ ให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายของผมนี่แหละนะครับผมในการทำข่าวนะครับก็ทำปีละครั้งนะครับผมมันก็ไม่ได้ทำบ่อย นะครับฝากทุกท่านสนับสนุนด้วยนะครับ มี2ไซส์นะครับผมไซส์ L กับ XL เท่านั้นนะครับก็สอบถามมาที่ LINE เบอร์โทร 0893926356 นะครับสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ผมก็จะบอกรายละเอียดแบบนี้แบบนี้นะครับผมเสื้อสวยแน่นอน นะครับแล้วก็ไม่ลอกนะครับผมสีไม่มีตกนะครับติดทนนานนะครับ สวัสดีครับ